ถวายน้ำมันนะครับ หลวงพ่อโอภาสีนะครับผม เข้ามาถวายน้ำมันครับเพื่อเป็นพุทธบูชาครับ นี่ครับ น้ำมันเพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ นี่ครับผม น้ำมันนะครับเดี๋ยวจะไปเติมกันนะครับ
เนี่ยบานเลย
ครับนี่ครับ จุดถวายน้ำมันครับ นี่ครับ หลักเมืองนะครับ นี่ครับของบูชาไฟครับ เดี๋ยวจะลองมาเทดูครับ นี่ครับ น้ำมันครับ ไปมา นี่ครับข้อห้ามนะครับ ครับผมเปิดแล้วนะครับ ครับ หมดเลย ครับ
เร็วมันตกข้างล่างเทเทเออ
ครับเรียบร้อยครับผม ใช้ไฟนะครับ เป็นพุทธบูชานะครับ เผาผลาญสิ่งชั่วร้ายนะครับผมหลวงพ่อพระศรีครับอาสมบางมดนะครับผม ครับผมตามนี้ครับขอบคุณครับ